สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel สาวอุดรโคตรโกมาแล้วค่ะ มาปลูกต้นถั่วบาซิล จ้ะ ปลูกต้นถั่วบาซิลเพื่อจะได้ไม่ต้องถอนหญ้าบ่อยๆ จะได้ไม่ต้องอัน จะได้ไม่ต้องอันตัดหญ้า มาเบิ่งค่ะปลูกจังได เบิ่งบ่ค่ะปลูกจังได นี่พี่นี่ไปตัดมาแล้ว ตัดมาเป็นจังซี่ละจ้ะก็เสียบลงเลยจ้ะ แล้วเขาก็ปลูกคลุมหญ้าไปเลย แต่สิเกิดหรือบ่เกิดก็บ่รู้เด้จ้ะแต่ว่า ซุมอื่นพี่นี่ก็ปลูกจังซี่แต่ว่าหน้านี้คือปลูกยากถ้าหน้าหนาวพี่น้องค่ะ นี่ละปลูกจังซี่ละต้นถั่วบาซิล ตอนนี้เขาเกิดมาแล้วก็เอาหญ้าให้เขาจนเขาใหญ่ คลุมดินแล้วก็เศร้าเอาหญ้าจ้า พี่นี่ไปตัดเอาอยู่ทางนอกพุ่นจ้ะ พี่นี่ไปตัดเอาอยู่ทางนอกเนาะค่ะ เอาเบื้องหน้ากันแน่ <laughs> เบื้องหน้ากันแน่จ้า เห็นไหมจ้ะ พี่นี่ปลูกยังไง ถั่วบาซิลเอาเอาตุเอาตัดต้นเป็นเขี้ยค่ะพี่น้องค่ะ ตัวนั้นเป็นเขี้ย แล้วก็ปลูกลง ขอให้คอเป็นคอคอค่ะ เป็นคอคอนกับมีหากเนาะค่ะเนาะถ้ามีหากเขาสิเกิดง่าย ปลูกลองเบิง ว่ามันจะเกิดหรือไม่ ดอกเวลาเขาอั่น ถึงเวลาเขาก็ออกดอกมาสวยๆสีเหลือง เต็มพื้นดินเลยจ้ะสวยๆ แล้วก็บ่ได้ดูแลมากมายหลังจากที่ ที่เขาเกิดเรียบร้อยแล้วก็บ่ บ่ใครได้ดูแลดอกจ้ะ แค่เอาหญ้าให้เขาตอนแรกๆเนาะ ก็พอได้หลายอยู่เด้จ้ะตาหนึ่งพี่นี่แปลอยู่ทางหน้าบ้าน ของพี่นี่เองนั่นล่ะจ้ะ ตึกแต่เช้า ปลูกแต่เช้า ตอนสายๆมาเราก็ทำกับข้าวให้สามีกิน แล้วก็ให้เขาเกิดก่อนนั่นก่อนฝนสิมา แล้วก็ก็สิได้คุ้มดินสวยๆค่ะ แล้วเราก็ตีดินให้มัน แต่พี่นี่ก็ตีดินได้แล้วล่ะ ตีดินแล้ว แล้วหลังจากนั้นพี่นี่ก็สิไปสวิตตัว ก็สิบ่ได้ดูแลหญ้าปานใดเนาะ ก็สิจ้างคนดูแลให้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้จักโมงหกโมงไป ปลูกแล้วก็รดน้ำ รดน้ำหลายๆ ได้เครื่องนึงอยู่ดอก เครื่องหมองปลูกอยู่ดอกจ้ะ <laughs> ชีวิตของเมียฝรั่งพี่น้องค่ะ ชีวิตของเมียฝรั่ง ปลูกไปเรื่อยๆ เอาออกมาจากกระตามันจึงได้เร็ว ตาหนึ่งสิได้หลายอยู่เด้พี่น้องค่ะ พี่นี่มีงานเฮ็ดซุมื้อ ไม่ได้ขาดเลย มื้อเช้านี่ก็กวาด กวาดอันใบไม้แห้งจ้ะพี่น้องแล้วก็รดดอกไม้ ซุมื้อซุมื้อซุมื้อ <laughs> ชีวิต มีที่หลายก็ยากเด้พี่น้องค่ะ มีที่หน่อยก็ยาก อยากได้อีก ถ้าที่หลายก็หลายเฮ็ดยาก เมื่อยก็บ่ได้ซื้อดอกที่ของคุณตาจ้า ของคุณตาแบ่งให้ เพิ่นมีลูกเจ็ดคน เพิ่นมีลูกเจ็ดคนเพิ่นการ เพิ่นก็แบ่งให้เบิดซุคนทำกันเบิดสองไร่พี่น้องค่ะ ก็พอได้บ่ได้ซื้อค่ะพี่น้อง ที่ที่พี่นี่บ่ได้ซื้อ เพิ่นเพิ่นแบ่งให้สมบัติเนาะ แต่ว่าก็มีแค่นั้นแหละจ้ะบ่ได้สามสิบสี่สิบไร่คือหมู่เพิ่นดอก ผู้ใดอยากได้เพิ่มก็ซื้อเอา หาซื้อเอาจ้ะ <laughs> แต่ว่าพี่นี่บ่ต้องการ นี่ล่ะอันกระท่อมน้อยของพี่นี่อยู่นี่ล่ะจ้ะ พี่นี่ก็สิประดับประดามื้อนี้ล่ะ มันสิเกิดบ่หน้าหนาวมันเกิดยากพี่น้องคะ ตีดินให้มันอัน เออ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  เออโอ้ย จังซี่ล่ะจ้ะพี่น้องคะขาพี่นี่บ่ดี อ่าบิดขาบ่ได้เด้พี่น้อง นี่ล่ะชีวิตของเมียฝรั่งถึงสิปวดขาปวดหยังก็เฮ็ดคือเก่า พี่น้องคะ ป๊าดเจ็บคัก เจ็บคักเจ็บแน่ เห็นบ่ค่ะ พี่นี่บ่ได้อั่น เว้าหลายเด้ เป็น ถ้าบางคนเขาไปเฮ็ดเด้จ้ะ ถ้าบางคนเขาไปเฮ็ดดอก พี่นี่นี่เฮ็ดประจำเฮ็ดตลอดถึงสิจั่งใดก็สร้างก็เฮ็ดคือเก่า <laughs> โอ้ย ตกใจเบิดเก็บก็เก็บ มันแม่นว่าบ่เก็บเด้จ้ะเก็บ เก็บคักเก็บแหน่ <laughs> แต่ว่าหั้นหนังบ่โดน เอาคืนแล้วก็แล้วจ้ะพี่น้อง ให้ยุนเอาคืนได้อยู่ <laughs> โอ้ย ตกใจเบิดจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วันพระบ่ได้ไปวัดดอกจ้ะเพราะท่านพร้อม เดี๋ยวแฟนก็พาเฮ็ดอันนั้นเดี๋ยวแฟนก็พาเฮ็ดอันนี้มีแต่อยากได้มีแต่อยากปลูกแต่ว่าบ่บ่ปลูกเด้ จ้ะให้เมียปลูก ขาบ่ดีก็ ให้เมียปลูกอยู่จั่งซั้นล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยพี่นี่นั่น ไม่ใช่สุขภาพดีปานใดเด้อ แต่ว่าใจซื่อ มีแต่ใจ บ่เคยเป็นหยังจักเทื่อดอกจ้ะแต่ว่าอั่น รถล้มเนาะมันก็เลยเป็นนี่ล่ะเขาเอิ้นว่า สังขารคนไม่เที่ยง เราไม่รู้ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหม มันสิเกิดบ่ <laughs> พี่น้องคะมันสิเกิดให้พี่นี่บ่ ทีนี้ว่าท่านปลูกให้เบิ่งจักเทื่อเนาะปลูกถั่วบาซิลเนาะ เฮาไปตัดเอามันเป็นเครือ เฮาไปตัดเอาแล้วเฮาก็ ตัดเป็นท่อนๆค่ะพี่น้องตัดเป็นท่อนแค่นี้แหละ ขอให้มันมีหากจักหน่อย จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะปลูกภาษาฝรั่งเศสว่า planter ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย